สวัสดีค่ะ หมอ Mon Pet Angel นะคะ วันนี้หมอมาอยู่กับน้องอึ้งยงค่ะ น้องอึ้งยงเป็นพันธุ์ Pomeranian นะคะ อายุขวบกว่าๆค่ะ วันนี้หมอจะมาให้ความรู้ในเรื่องของโรคประจำพันธุ์ในสายพันธุ์ปอมนี้นะคะ โรคแรกเลยนะคะก็คือโรค ข้อเข่าหรือว่าข้อสะบ้าเคลื่อนนะคะ อันนี้นะคะเราจะสังเกตยังไงว่าน้องเขามีปัญหานี้ก็คือเวลาเดิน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 เนี่ยก็จะมียกขาหลังเป็นบางจังหวะนะคะ หรือว่าเดินเดินเดินแล้วจะมีภาวะกระเพกกระเพกกระเพกถ้ามีอาการเหล่านี้นะคะ แนะนำพาไปพบสัตวแพทย์เพื่อตรวจเพิ่มเติมนะคะ สำหรับในเรื่องของการป้องกันนะคะ การป้องกันหรือการลดความเสี่ยงเนี่ยทำได้นะคะ โดยข้อที่หนึ่งนะคะะมีสามข้อหลักๆ ข้อที่หนึ่งนะคะ ตัดขนใต้เท้านะคะ บริเวณใต้เท้านี้ ใต้เท้าตรงนี้นะคะ ตัดขนใต้เท้านะคะ ไม่ให้ขนใต้เท้ายาวๆ เพราะว่าการที่ขนใต้เท้ายาวๆเนี่ยเขาจะทำให้เกิดภาวะแบบเดินแล้วพื้นลื่นๆนะคะ ข้อที่สองก็คือลดน้ำหนักหรือควบคุมน้ำหนักนะคะ ไม่ให้อ้วนนะคะ เพราะว่าน้ำหนักที่เยอะๆเนี่ยก็จะไปกดทับนะคะ บริเวณข้อเข่าทำให้ข้อเข่าทำงานหนัก และมีปัญหาในเรื่องของข้อเข่าได้ง่ายนะคะ อันดับสามหรือข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือในเรื่องของการออกกำลังกายค่ะ แนะนำให้พาเดินนะคะ เอ่อเบาๆ หรือว่าจะเป็นการว่ายน้ำก็ดีนะคะ เพราะว่าการว่ายน้ำเนี่ยจะมีน้ำเนี่ยคอยช่วยพยุงน้ำหนักตัว ไม่ให้เกิดภาวะในเรื่องของอาการลงน้ำหนักที่ข้อเข่ามากจนเกินไป และมีการเคลื่อนไหวของข้อเข่าที่ดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ หมอกับอึ้งยงไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย